เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบไม่ได้นะครับผมถ้าหากไม่ใช่บัญชี
อ่ะมีอะไรแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเล่นพวก Bitcoin พวกเขาเรียกอะไรนะสกุลเงินอะไรนะ
เหรียญดิจิตอลค่ะ
ดิจิตอล
ต้องศึกษาเนาะแม่เนาะแบบอ่านกราฟ
ชาตันคะเราจะไปไหนกันคะ
ไปหากระเทย
ไปหาใครนะ
กระเทย
กระเทย เดี๋ยวเราจะบุกบ้านน้องกี้นะคะพอดีน้องกี้เพิ่งซื้อคอนโดเนาะแล้วเดี๋ยว เราจะทำคลิปแบบว่า เยี่ยมบ้านน้องกี้น้องกี้เพิ่งตื่นนะคะนัดตอน 5 โมงเย็นตอนนี้ก็คือ 5 โมงครึ่งนะ เรายัง <laughs> นางยังไม่ตื่นเนาะ เราไปด้วย Grab ใช่ไหมเรียก Grab หรือว่าเราไปด้วย Grab นะคะ
เดี๋ยวน้องไปขี้ก่อน
<laughs> แล้วถ้ามาแล้วบอกเขารอใช่ไหมขี้นานไหม โอเคชาตันขี้เป็นไงมาสุดไหมเมื่อกี้เห็นรีบวิ่งมา คอนโดกี้อยู่ตรงไหนนะ
จรัญนะ
จรัญชีวไทยอะไรนะ
ชีวชัยแรนอะไรชีวไทยฮอลมาร์คจรัญ 14
มันอยู่กลางซอย ตรงราชพฤกษ์ตัดหรือกาญจนา
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวถามให้นะคะ
เกือบเลยหามึงเอ้ย มันก็ไม่บอกด้วยนะไอ้ GPS เราเนี่ย
GPS ค่ะ
ว่าอีก100 เมตรอะไรอย่างเงี้ยเราจนถึง แม่
ถึงแล้วนะคะ
เล่นโกหกเราด้วยว่า
ชีวไทย
GPS
คิดถึงแม่มากเลยอ่ะ
อ๋อคิดถึงคิดถึง
มึงไปทำจมูกใหม่มาเหรอ
อืม
ทำแล้วเหรอ
ทำแล้วแต่ไม่ได้ทำแบบ
ไหนนะอัปเดตจมูก
โอ๊ย ไม่ทำค่ะ
โอเคค่ะน้องกี้เมื่อกี้ชาตันจะมาขอ
สวัสดีค่ะทุกคน
มาเยี่ยมบ้านน้องกี้กันนะคะหลับแบบเต็มอิ่มไหม
ไม่ได้นอนเลยแม่นอนเที่ยง
เดี๋ยวเราต้องขอรีวิวจมูกน้องกี้
หมอเนี่ย
อะไรนะ
หมอเนี่ย
ALC แถวลาดพร้าวดอก
ดีไหมทำดีแล้วเจ็บไหม กี่เดือนแล้วกี่วันแล้วเนี่ย
เดือนหนึ่งพอดีแม่ทำมาที่ 6
สวย
ฟูฟูแล้วอีดอก
ใช่โอมีบ้าน มีจมูกใหม่
เมืองแต่ว่าห้องเล็กนะอีตันแม่ห้องหนูเล็กมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
กลัวแม่รู้สึกอึดอัดจังเลยค่ะ
ไม่อึดอัด
อีตันห้อง
มาน้องกี้นะคะเบอร์นี้นะคะเบอร์ตอง น้องกี้เบอร์ตองโอเค อันนี้กี่เดือนยังเข้ามาอยู่ถึงเดือนยัง
ไม่ถึงเดือนแม่
ของน้องไม่ครบอุ้ยรองเท้ามันกีมาลาเลย
รองเท้าเจน รองเท้าเจนหนู
โอเค
เห็นไหมห้องก็ไม่ได้ต่างกันเธอ
คอนโดน้องกี้ เออไม่ต่าง
อ๋อจริงเหรอ เปิดแอร์
แต่ของฉันจะเพดานสูง
สวยงาม ขอดู
เชิญเลยค่ะเชิญเลยแม่
ขอดูห้องหน่อยนะคะอันนี้ห้องของน้องกี้นะคะ
ตามสบายเลยค่ะ
อันนี้คือเตียงเขาให้หมดใช่ไหม
เตียงเขาให้แม่ที่มันเป็นเซ็ต
แต่บอกเขาให้ปะ
อะไรนะ
บอกเขาให้
ห้องน้ำทุกอย่าง อุ้ยกว้างอยู่นะระเบียง
ใช่
โอเคอยู่กี้
กี่ล้านเนี่ยสาม
2.2 ล้าน
ผ่อนกี่ปีสาว30
เออประมาณนี้ไม่เกิน30
เดือนละเท่าไหร่
อะไรนะ
ผ่อนเดือนละ
ชาตันตอนนี้นั่งรถมาเรารู้สึกว่ากี้มีพิรุธใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จับพิรุธได้นั่นก็คือ
จับได้หลายโป๊ะ บอกไม่เคยมีใครมานอนแต่วันนี้
ทุกอย่างคือความจริงแม่
มีผ้าห่ม
เราไม่เห็นหรือเปล่า
เราเป็นคนมี
ฮัลโหล
แล้วเราโทรศัพท์ก็คือไม่ค่อยรับ
ใช่
เนาะอ่ะเช็คเช็คก้นซิเช็คก้นมีอะไรเช็ค ทำงาน ตัวอย่าง work from home นะคะ ดูสิ ใช้อันนี้ใช้โปรแกรม Slack ปะ
ใช้สแลกแม่ใช่ค่ะ
เออ พี่ก็ใช้ Slack
อ๋อจริงเหรอ
เออ
ของบ้านแม่เหรอของบริษัทแม่เหรอ
เนี่ยของเนี้ยของ Front Desk Anywhere อะใช้ Slack พอเห็นหน้าจอคุ้นๆ นี่ทำอะไรคะชาตัน ทำอะไรคะเอาเราเอาปัดดิเอาเราเอาได้ปัดสิ
อุ้ย
ยามว่างอุ้ยอันนี้คนนี้น่ารัก ใครอะ ทำไมซ้ายหมดเลยอะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าชอบคนไหน ตอแหลแล้วเนี่ยตอแหลแล้วปัดหมดเนี่ยไม่ใช่แล้ว
อะไร
โอเปอเรเตอร์สาวสวย สวัสดีค่ะ
เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบไม่ได้นะครับผมถ้าหากไม่ใช่บัญชีไม่ใช่อีเมล นะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องกิกี้นะคะ หรือน้องนัทนะคะทำไมมันมีสองนัทเลยเนาะ Front Desk Anywhere ก็ชื่อนัท
อืม กดคนละแบบไงแม่คนละนัด
เออเราทำงานคล้ายๆกันเลย work from home เหมือนกัน ในฐานะที่อยู่นะคะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นพนักงานดีเด่น ดาวพุ่ง เหมือนผีพุ่งใต้เลยตอนนี้คือแบบฮิตฮอตฮิตมากนะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันว่าน้องกี้เนี่ยรับโทรศัพท์ไม่หยุดนะคะ แต่ละวัน อ่ะมีอะไรแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเล่นพวก Bitcoin พวกเขาเรียกอะไรนะ สกุลเงินอะไรนะ
เหรียญดิจิตอลค่ะ
ดิจิตอล
ต้องศึกษาเนาะแม่เนาะแบบ อ่านกราฟให้เป็นนะคะแล้วก็ไม่ต้องตามเทรนด์นะคะคือการจะซื้อจะขายหรือว่าจะถอนหรือว่าจะทำกำไรเนี่ยเราต้องศึกษานะคะว่าเหรียญเป็นมายังไงนะคะแล้วก็กราฟเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดตามเทรนด์นะคะก็จะเจ๊งค่ะ ทุกคนเป็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็คือดอยนะคะ
แล้วน้องกี้มีหน้าที่ ด้านไหนคะของบริษัท Bitcoin
ก็คือให้ข้อมูล
ไม่ใช่ Bitcoin นะอะไรนะ
คือให้ข้อมูลค่ะ ให้ข้อมูลว่าแบบลูกค้าแบบต้องทำยังไง จะฝากเงิน จะถอนเหรียญ ฝากเหรียญ วิธีทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โทรมาสอบถามได้
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอใครเพราะมันเป็นสุ่มคอใช่ไหมแต่ของน้องกี้เนื่องจากว่าวิทยุแรงกล้านะคะทางบริษัทก็คือจะให้สายยากๆเท่าที่พี่ฟังดูเนาะแต่ละสายนี่คือเป็นชั่วโมงนะเมื่อกี้
<laughs> ใช่ ก็แบบ มีเคสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ดูนะคะว่าสมควรเล่นหรือไม่เล่นนะคะน้องกี้นะคะทำงานแค่2 เดือนได้คอนโด1หลังแล้วค่ะดูสิเห็นไหม ใครมากรุงเทพก็ ติดต่อน้องกี้ได้นะคะเอาบ๊ายบายค่ะ